ท่านผู้ชมครับท่ามกลางกระแสความตึงเครียดที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในค่ำคืนนี้หน้าประวัติศาสตร์ใหม่กำลังถูกจารึกด้วยหยดเลือดและเสียงปืน เมื่อสถานการณ์ชายแดนที่เคยสงบนิ่งกลับกลายเป็นสมรภูมิเดือดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนลาวได้ตัดสินใจเปิดปฏิบัติการเอาคืนอย่างสาสมเพื่อล้างแค้นให้กับเหล่าทหาร 5,000 นาย ที่ต้องเผชิญกับการรุกรานและกดขี่มาอย่างยาวนาน นี่ไม่ใช่เพียงแค่การปะทะกันในพื้นที่จำกัด แต่มันคือการประกาศกราวว่าความอดทนของพญานาคแห่งแม่น้ำโขงได้สิ้นสุดลงแล้วเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องและแสงเพลิงที่ลุกโหม เหนือฐานที่มั่นคงกัมพูชา คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่ส่งตรงไปยังกรุงพนมเปญ ทำให้สมเด็จฮุนเซนถึงกับหน้าชาเมื่อได้เห็นภาพความพินาศย่อยยับของกองกำลังที่ตนเองเคยเชื่อมั่นว่าแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นในเวลาเช้ามืด เมื่อกองทัพลาวได้เคลื่อนกำลังพลและยุทโธปกรณ์หนักเข้าประชิดแนวชายแดนอย่างเงียบเชียบและทรงพลังที่สุด ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่านี่คือแผนการที่ถูกเตรียมการไว้ในเงามืดมานานหลายเดือนเพื่อตอบโต้กลยุทธ์การรุกรานที่กัมพูชาพยายามขยายอิทธิพลเหนือพื้นที่ทับซ้อน และความพยายามในการใช้กำลังทหารเข้าข่มขู่เพื่อนบ้าน การที่ลาวสามารถรวบรวมเจตจำนงและแสนยานุภาพมาสยบผู้รุกรานได้ในครั้งนี้ ถือเป็นจุดหักเหเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะในอดีตลาวมักถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่เน้นการทูตที่เงียบสงบ แต่ในวันนี้ปืนใหญ่ทุกกระบอกและทหารทุกนายกลับพร้อมใจกันลั่นไกเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของชาติสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือการที่กองทัพกัมพูชาภายใต้การบริหารของตระกูลฮุนต้องเผชิญกับภาวะช็อกทางยุทธวิธีเมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศและเรดาร์ที่เคยคุยโวว่าทันสมัยกลับกลายเป็นอัมพาตไม่สามารถตรวจจับการรุกคืบของลาวได้เลยแม้แต่น้อยฐานที่มั่นทางการทหารหลายแห่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยงบประมาณมหาศาลกลับพังทลายลงเหมือนโดมิโนภายใต้การระดมยิงที่แม่นยำดุจจับวางปฏิบัติการล้างแค้นทหาร 5,000 นายในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของระบบสั่งการในพนมเปญที่มุ่งเน้นแต่การสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งภายนอกแต่ภายในกลับเน่าเฟะด้วยการทุจริตและการแย่งชิงผลประโยชน์นักวิเคราะห์มองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบของระบบอำนาจผูกขาดที่ยาวนานหลายทศวรรษ เพราะเมื่อลาวซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดที่สุดตัดสินใจลุกขึ้นมาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดย่อมแสดงให้เห็นว่าบารมีของตระกูลฮุนในเวทีอาเซียนกำลังลดถอยลงอย่างรวดเร็วความผิดพลาดครั้งมหาศาลที่กัมพูชาประเมินศักยภาพของลาวต่ำเกินไป กำลังนำมาซึ่งหายนะที่ไม่มีทางย้อนกลับได้ ในขณะที่เปลวไฟแห่งความแค้นยังคงลุกโชนอยู่ตามแนวพรมแดน โลกทั้งใบกำลังจับจ้องมองดูว่าผู้ที่ชอบเล่นกับไฟอย่างฮุนเซน จะหาทางลงจากหลังเสือตัวนี้ได้อย่างไร ในเมื่อเดิมพันครั้งนี้คืออำนาจและชีวิตของทหารจำนวนมาก ที่ถูกส่งมาตายเพียงเพื่อรักษาที่นั่งของผู้นำที่เห็นแก่ตัว นี่คือบทเรียนราคาแพงที่ลาวจัดหนัก มอบให้เป็นของขวัญที่กัมพูชาจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต ในวินาทีที่แสงอาทิตย์เริ่มทอ แสงเหนือยอดไม้ ความพ่ายแพ้ของกองกำลังกัมพูชาได้ถูกตีแผ่ให้โลกเห็นอย่างชัดเจนที่สุด เมื่อลาวตัดสินใจเปลี่ยนจากการตั้งรับมาเป็นผู้นำเกมในสนามรบ สิ่งที่น่าทึ่งคือความสามารถในการประสานงานระหว่างหน่วยทหารราบและหน่วยปืนใหญ่ ที่ทำงานสอดประสานกันอย่างไร้รอยต่อ ราวกับว่าพวกเขาได้รับการฝึกฝนมาเพื่อวันสำคัญวันนี้เพียงวันเดียวเท่านั้น ฐานที่มั่นของเขมรถที่เคยตั้งตระหง่าน อยู่บนเนินยุทธศาสตร์ ถูกถล่มด้วยกระสุนปืนใหญ่นัดแล้วนัดเล่า จนกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ลุกเป็นไฟ เสียงหวีดหวิวของจรวดหลายลำกล้องที่พุ่งผ่านน่านฟ้า กลายเป็นฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอนทหารกัมพูชาที่ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างแตกตื่น การบุกโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารเท่านั้น แต่เป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของกองทัพกัมพูชาจนแทบไม่เหลือชิ้นดี สมเด็จฮุนเซนที่เคยมั่นใจในแสนยานุภาพและสายสัมพันธ์ทางการเมืองระดับโลก ต้องตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อข่าวความล้มเหลวที่ชายแดนถูกส่งตรงถึงโต๊ะทำงานของเขา การสูญเสียฐานที่มั่นสำคัญในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง สะท้อนให้เห็นว่ายุทธวิธีที่เขาใช้มาตลอดหลายสิบปีนั้น เริ่มล้าสมัย และไม่สามารถรับมือกับสงครามสมัยใหม่ที่ลาวนำมาใช้ได้เลย นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงในภูมิภาค ให้ความเห็นว่าลาวได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ภูมิประเทศที่เป็นป่าทึบและเทือกเขาสูงชัน ในการพรางตัวและเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนัก โดยที่หน่วยข่าวกรองของกัมพูชาไม่ระแคะระคายแม้แต่น้อย ความล้มเหลวในการหาข่าวครั้งนี้ถือเป็นความอับอายครั้งใหญ่ของรัฐบาลพนมเปญที่มักจะอ้างว่าตนเองมีเครือข่ายสายลับที่แข็งแกร่งที่สุดในแถบนี้ ขณะเดียวกันแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ทหารลาวต่อสู้อย่างถวายหัวคือความแค้นที่สั่งสมมาจากเหตุการณ์ในอดีต ทหารลาวจำนวน 5,000 นายที่เคยถูกรุกรานและปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม บัดนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ทุกย่างก้าวของการรุกคืบ คือการทวงคืนศักดิ์ศรีที่เคยถูกเหยียบย่ำ พวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อดินแดน แต่ต่อสู้เพื่อบอกให้โลกได้รู้ว่าลาวจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาข่มเหงได้อีกต่อไป สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของกัมพูชาในสายตาของนักลงทุนและพันธมิตรต่างชาติ ที่เริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงภายในประเทศ หากผู้นำกัมพูชายังไม่สามารถปกป้องพรมแดนของตนเอง จากการเอาคืนของเพื่อนบ้านได้ แล้วจะสามารถรับประกันความปลอดภัยให้กับการลงทุนมหาศาลจากต่างชาติได้อย่างไร ความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นนี้ยังส่งผลให้เกิดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในหมู่ประชาชน ชาวกัมพูชาเอง หลายคนเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อการตัดสินใจของผู้นำที่นำพาประเทศเข้าสู่ภาวะสงคราม เพียงเพื่อตอบสนองต่ออัตตาของตนเอง การที่ฐานที่มั่นแตกย่อยยับนั้นไม่ได้เป็นเพียงความสูญเสียทางกายภาพ แต่เป็นรอยร้าวที่ฝังลึกในจิตใจของชาวเขมโร ที่เริ่มมองเห็นความจริงว่าผู้นำที่พวกเขาเคยศรัทธากำลังนำพาพวกเขาไปสู่หายนะที่ไม่มีทางออก ในขณะที่ลาวยังคงเดินหน้ากดดันอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีทีท่าว่าจะผ่อนปรน นี่คือการเปิดหน้าแลกที่เดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มี และในเกมกระดานนี้ ลาวกำลังถือไพ่เหนือกว่าในทุกมิติ ทิ้งให้ฮุนเซนต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าและความพ่ายแพ้ที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที เบื้องลึกของความโกรธแค้นที่ปะทุออกมา ในครั้งนี้ มีรากฐานมาจากความเจ็บปวดที่หยั่งรากลึกเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ เรื่องราวของทหาร 5,000 นายที่เคยถูกทอดทิ้ง และถูกรุกรานอย่างไม่เป็นธรรม กลายเป็นแผลเป็นในใจของคนทั้งชาติลาว ข้อมูลลับที่เริ่มหลุดรอดออกมาเผยให้เห็นว่าในอดีตทหารเหล่านี้ต้องเผชิญกับสภาวะที่ยากลำบากเพียงใด ภายใต้การกดดันจากกองกำลังเขมรถที่รุกล้ำเส้นเขตแดนอย่างต่อเนื่อง การที่ลาวตัดสินใจลุกขึ้นมาล้างแค้นในวันนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่การตอบโต้ทางการทหาร แต่มันคือการชำระประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยหยดน้ำตาและความอดกลั้น เมื่อปืนใหญ่กระบอกแรกเริ่มคำราม มันคือเสียงตะโกนของดวงวิญญาณทหาร 5,000 นาย ที่เรียกร้องความเป็นธรรม และในวินาทีนั้นเอง กองทัพลาวก็ได้แสดงให้เห็นว่าเมื่อพญานาคตตื่นจากการหลับไหล พลังทำลายล้างย่อมทวีคูณจนยากจะต้านทาน สถานการณ์ที่ฐานที่มั่นของกัมพูชาในขณะนี้เรียกได้ว่าย่อยยับจนเกินกว่าจะเยียวยา ภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงให้เห็นกลุ่มควันสีดำทะมึนที่ปกคลุมไปทั่วทุกตารางนิ้วของจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ระบบสื่อสารภายในของกองทัพกัมพูชาถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงทำให้ทหารในพื้นที่ไม่สามารถประสานงานขอความช่วยเหลือจากส่วนกลางได้ ทหารเขมเราะหลายกลุ่มเริ่มสละทิ้งยุทโธปกรณ์และหนีออกจากที่ตั้ง เนื่องจากไม่สามารถเผชิญหน้ากับความแม่นยำและรุนแรงของการระดมยิงจากฝั่งลาวได้ การที่สมเด็จฮุนเซนต้องเผชิญกับสถานการณ์หน้าชาในครั้งนี้ เป็นเพราะความโอหังที่เคยเชื่อว่าลาวจะไม่มีทางใช้กำลังทหารตอบโต้ แต่เมื่อความจริงปรากฏตรงหน้าว่าฐานที่มั่นแตกกระจายแบบไม่มีชิ้นดี อำนาจที่เคยดูน่าเกรงขามก็เริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรงจนน่าใจหาย ในแง่ของวิเคราะห์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ การที่ลาวสามารถเอาชนะและทำลายฐานที่มั่นคงกัมพูชาได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังประเทศมหาอำนาจที่หนุนหลังระบอบฮุนเซนว่าดุลอำนาจในอาเซียนกำลังเปลี่ยนไป ลาวไม่ได้เป็นเพียงทางผ่านหรือประเทศที่ไร้ปากเสียงอีกต่อไป แต่ลาวกำลังก้าวขึ้นมาเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถกำหนดชะตากรรมของภูมิภาคได้ ด้วยตนเอง ความล้มเหลวของกัมพูชาในการป้องกันตนเองในครั้งนี้ ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของกองทัพที่สร้างขึ้นจากเส้นสายและการเล่นพาราคาเล่นพวก เมื่อต้องเจอกับกองทัพที่สู้ด้วยใจและอุดมการณ์เพื่อปกป้องมาตุภูมิอย่างกองทัพลาว ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นความปราชัยที่น่าอัปยศสูที่สุดในรอบหลายสิบปี ขณะที่ความโกลาหลกำลังขยายตัวไปทั่ว กรุงพนมเปญเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่า งบประมาณมหาศาลที่ถูกใช้ไปกับการทหารนั้นหายไปไหนหมด ในเมื่อไม่สามารถหยุดยั้งการรุกคืบของเพื่อนบ้านที่เคยถูกมองว่าอ่อนแอกว่าได้เลย แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ยังต้องตกตะลึงกับกลยุทธ์การรบของลาวที่เน้นการทำลายจุดอ่อนอย่างรวดเร็ว และรุนแรงจนทำให้กัมพูชาไม่มีโอกาสแม้แต่จะตั้งตัวติด การล้างแค้นครั้งนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่การทำลายฐานที่มั่น แต่มันคือการทำลายความเชื่อมั่นที่ผู้นำกัมพูชามีต่อตัวเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่จะคอยหลอกหลอนตระกูลฮุนไปอีกนานแสนนาน ตราบเท่าที่ความยุติธรรมสำหรับทหาร 5,000 นาย ยังไม่ได้รับการสะสางอย่างสมบูรณ์แบบ ความพินาศย่อยยับที่เกิดขึ้นกับกองกำลังกัมพูชาไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่แนวรบด้านหน้าเท่านั้น แต่มันได้ลุกลามเข้าไปถึงโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร ที่ถูกโฆษณาชวนเชื่อมาตลอดว่าแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องยิง จรวดที่กัมพูชาเคยนำมาอวดอ้างในโลกโซเชียลกลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าเมื่อเผชิญกับการโจมตีที่แม่นยำของลาว ข้อมูลวงในระบุว่า ทหารกัมพูชาจำนวนมากไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์ทันสมัยเหล่านั้นได้จริงในสถานการณ์คับขัน เนื่องจากขาดการฝึกฝนที่เพียงพอและการซ่อมบำรุงที่ถูกละเลยมานาน ความล้มเหลวครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนตบหน้าฉาดใหญ่เข้าที่ใบหน้าของตระกูลฮุนที่พยายามสร้างภาพลักษณ์กองทัพที่เกรียงไกรเพื่อค้ำจุนอำนาจของตนเอง แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องปกป้องแผ่นดินจริงๆ กลับพบว่าทุกอย่างเป็นเพียงเปลือกนอกที่กลวงโบ ในขณะที่กองทัพกัมพูชากำลังเผชิญกับภาวะระส่ำระสาย กองทัพลาวกลับยิ่งทวีความฮึกเหิมด้วยการชูธงแห่งการทวงคืนความยุติธรรม ให้กับทหาร 5,000 นายที่เคยสูญเสียไป การรบครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเขตแดนอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของการสะสางบัญชีแค้นที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษ ทุกชัยชนะในแต่ละสมรภูมิย่อย คือการเติมเต็มความรู้สึกที่เคยถูกกดขี่ให้กลับมา มีความหวังอีกครั้ง ผู้นำทางทหารของลาวได้แสดงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลด้วยการใช้โดรนสอดแนม และหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่แทรกซึมเข้าทำลายคลังแสงหลังแนวรบของกัมพูชาทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถส่งกำลังบำรุงหรือเสบียงอาหารมายังแนวหน้าได้ ทหารเขมราที่เหลืออยู่จึงต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวในสภาพที่ขาดแคลนทั้งกระสุนและกำลังใจ ทางด้านกรุงพนมเปญ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและหวาดระแวง มีรายงานว่าสมเด็จฮุนเซนได้เรียกประชุมด่วนระดับสูง เพื่อหาทางแก้ไขสถานการณ์ที่กำลังหลุดลอยจากการควบคุม การที่ลาวสามารถรุกคืบเข้ามาได้ลึกขนาดนี้ ถือเป็นความล้มเหลวเชิงยุทธศาสตร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชายุคใหม่ นักวิเคราะห์เชื่อว่าการที่กองทัพกัมพูชาพ่ายแพ้อย่างราบคาบเช่นนี้ ส่วนหนึ่งเกิดจากการทุจริตภายในที่หยั่งรากลึก งบประมาณที่ควรจะนำไปพัฒนาศักยภาพของทหารระดับปฏิบัติการ กลับถูกยักยอกไปเข้ากระเป๋าของเหล่านายพลผู้ใกล้ชิดกับอำนาจรัฐ เมื่อสงครามเกิดขึ้นจริง ทหารที่อยู่แนวหน้าจึงต้องเผชิญชะตากรรมตามยถากรรม โดยไม่มีความพร้อมใดๆ มาช่วยค้ำจุนชีวิต ผลกระทบจากการที่ฐานที่มั่นแตกยับเยินในครั้งนี้ ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจในกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้แนวชายแดนที่มีคาสิโนและเขตเศรษฐกิจพิเศษ ตั้งอยู่เสียงระเบิดที่ดังกึก กองทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดชะงักลงทันที นักลงทุนต่างเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ และย้ายเงินทุนไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่มีความมั่นคงมากกว่า นี่คือความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลที่ตามมา ซ้ำเติมความพ่ายแพ้ทางการทหาร ในขณะที่ลาวได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนในประเทศอย่างล้นหลามที่สามารถล้างแค้นและกอบกู้ศักดิ์ศรีคืนมาได้อย่างสมภาคภูมิ ปฏิบัติการเอาคืนในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การพิสูจน์แสนยานุภาพ แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริง และผู้ที่ชอบรุกรานผู้อื่นย่อมต้องได้รับบทเรียนที่สะสมเช่นนี้เสมอ ในขณะที่การสู้รบดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและรุนแรงยิ่งขึ้น โลกภายนอกเริ่มมองเห็นภาพความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ม่านหมอกของสงครามครั้งนี้ นั่นคือความพินาศของกองทัพกัมพูชาที่ไม่ได้เกิดจากเพียงแค่กำลังอาวุธ แต่เกิดจากการพังทลายของระบบความเชื่อมั่นในตัวผู้นำอย่างสมเด็จฮุนเซน ข่าวคราวการถอยทัพอย่างไม่เป็นขบวนของทหารเขมรกาย เป็นหัวข้อวิพากษ์วิจารณ์ในวงการทหารระดับสากล หลายประเทศในกลุ่มอาเซียนเริ่มแสดงความกังวลว่า ความขัดแย้งนี้อาจลุกลามจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่ยากจะควบคุม แต่สำหรับลาวแล้วนี่คือภารกิจศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้จนกว่าเป้าหมายในการล้างแค้นให้กับทหาร 5,000 นายจะบรรลุผลสำเร็จ ความเงียบเชียบของเวทีการทูตในวินาทีนี้สะท้อนให้เห็นว่า หลายฝ่ายเริ่มตระหนักแล้วว่าคำพูดนั้นไร้ความหมาย เมื่อกระสุนปืนใหญ่ได้เริ่มทำหน้าที่แทนการเจรจา ยุทธวิธีที่ลาวนำมาใช้ในส่วนที่ 5 นี้ คือการตัดขาดเส้นเลือดใหญ่ทางการทหารของกัมพูชา ด้วยการเข้ายึดครองจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นทางผ่านของเสบียงและเชื้อเพลิง ส่งผลให้รถถังและรถหุ้มเกราะของกัมพูชาจำนวนมาก ต้องจอดทิ้งไว้กลางทาง เนื่องจากไม่มีน้ำมันเพียงพอที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้ ภาพทหารเขมรที่พยายามขุดสนามเพลระด้วยมือเปล่า ท่ามกลางเสียงระเบิด เป็นเครื่องยืนยันถึงความล้มเหลวของการเตรียมความพร้อมที่รัฐบาลพนมเปญเคยโอ้อวดไว้ การที่ฐานที่มั่นแตกยับเยินครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากแผนการรบที่ชาญฉลาดของลาวที่เน้นการทำลายขวัญกำลังใจ ควบคู่ไปกับการทำลายยุทโธปกรณ์ สมเด็จฮุนเซนที่เคยได้รับฉายาว่าเป็นสิงห์แห่งพนมเปญบัดนี้ต้องเผชิญกับภาวะหน้าชาเมื่อคำสั่งที่เขาส่งออกไปนั้นไม่มีใครสามารถปฏิบัติได้จริงในสนามรบที่เต็มไปด้วยความตายยิ่งไปกว่านั้นการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์ระบุว่าปฏิบัติการของลาวครั้งนี้ได้ทำลายโครงสร้างการค้าตามแนวชายแดนที่กัมพูชาเคยใช้เป็นแหล่งรายได้หลักเข้าสู่กระเป๋าของกลุ่มผู้มีอำนาจ คาสิโนหลายแห่งที่เคยรุ่งเรืองกลับกลายเป็นศูนย์พักพิงของทหารที่บาดเจ็บและหวาดกลัวการที่ลาวสามารถกดดันกัมพูชาให้จนมุมในแง่ของเศรษฐกิจ และการทหารไปพร้อมๆกันแสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพสูง เหนือความคาดหมายของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ความพ่ายแพ้อย่างสาสมในครั้งนี้ กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงความมั่นคงของตระกูลฮุนที่ครองอำนาจมานานกว่า3ทศวรรษเพราะเมื่อประชาชนและกองทัพเริ่มเห็นว่าผู้นำไม่สามารถคุ้มครองสวัสดิภาพของพวกเขาได้อีกต่อไปความภักดีที่เคยถูกบังคับขึ้นมาก็เริ่มมลายหายไปราวกับควันไฟท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดถึงขีดสุดนี้ลาวได้ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อจนถึงที่สุดโดยไม่เกรงกลัวต่อแรงกดดันจากมหาอำนาจใดๆ การที่ทหาร 5,000 นายที่เคยถูกรุกรานได้รับการทวงคืนความยุติธรรมผ่านปลายกระบอกปืนในครั้งนี้ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในชาติลาวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาต้องเผชิญกับการลาออกและแปรพักของทหารระดับปฏิบัติการที่มองไม่เห็นอนาคตในสงครามที่พวกเขารู้ดีว่าพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม บทเรียนราคาแพงที่ฮุนเซนต้องจ่ายในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ดินแดนหรือฐานที่มั่นแต่มันคือการสูญเสียความน่าเชื่อถือ ในฐานะผู้นำที่เข้มแข็งซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กัมพูชาจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน ในขณะที่เพลิงแห่งการเอาคืนยังคงลุกโชนอย่างไม่มีทีท่าว่าจะดับมอดลง เมื่อเสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบลงและกลุ่มควันที่เคยปกคลุมท้องฟ้าเริ่มจางหายไปสิ่งที่หลงเหลืออยู่คือภาพของความพ่ายแพ้ที่ฝังลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาอย่างไม่อาจลบเลือนได้การรบครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันทางทหารในช่วงเวลาสั้นๆแต่เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าความหยิ่งผยองและการใช้อำนาจกดขี่เพื่อนบ้านนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายสูงเพียงใดฐานที่มั่นที่เคยเป็นความภูมิใจของสมเด็จฮุนเซน บัดนี้กลายเป็นเพียงอนุสรณ์สถานแห่งความอัปยศที่เตือนใจผู้ที่คิดจะรุกรานลาวว่า ความสงบเสงี่ยมที่ผ่านมาไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความอดทนรอเวลาที่จะทวงคืนความยุติธรรมอย่างสาสมที่สุดชัยชนะของลาวในครั้งนี้ได้สั่นสะเทือนไปถึงขั้วอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ทุกประเทศต้องหันกลับมาทบทวนและประเมินแสนยานุภาพของกองทัพลาวใหม่อีกครั้ง ในฐานะมหาอำนาจทางยุทธศาสตร์ที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนด้วยชีวิต ดวงวิญญาณของทหาร 5,000 นายที่เคยถูกรุกรานและทนทุกข์ทรมาน บัดนี้คงได้รับการปลอบประโลมด้วยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยปรากฏมาในยุคปัจจุบัน ความแค้นที่ถูกชำระด้วยระเบิดและลูกปืนทุกนัด ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ที่เล่าขานถึงความกล้าหาญของนักรบแห่งลุ่มน้ำโขง ที่ไม่เคยยอมก้มหัวให้กับความยุติธรรมสำหรับกัมพูชาแล้วนี่คือจุดต่ำสุดของระบอบฮุนเซนที่ต้องเผชิญกับวิกฤตความศรัทธาทั้งจากภายในและภายนอก ความพยายามในการสร้างภาพลักษณ์ว่าตนเองเป็นผู้คุมเกมในภูมิภาคพังทลายลง พร้อมกับซากปรักหักพังของฐานที่มั่นที่แตกยับเยิน เหตุการณ์นี้ยังส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจของอาเซียนอย่างถาวร เมื่อประเทศมหาอำนาจเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับลาว ในฐานะพันธมิตรที่ทรงพลัง และมีศักยภาพในการคานอำนาจอย่างแท้จริง ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ลาวได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการมีทรัพยากรจำกัดไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการคว้าชัยชนะ หากมีการวางแผนยุทธวิธีที่เฉียบคมและมีการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติ การใช้ข้อมูลข่าวสารและการโจมตีที่แม่นยำสามารถสยบกองทัพที่ใหญ่โตแต่ขาดจิตวิญญาณได้อย่างง่ายดาย ความพ่ายแพ้ของกัมพูชาในครั้งนี้จะเป็นกรณีศึกษาไปอีกนานแสนนานในโรงเรียนทหารทั่วโลก ว่าความประมาทและการทุจริตภายในคือศัตรูที่ร้ายกาจยิ่งกว่าอาวุธชนิดใดๆ ขณะที่โลกกำลังเฝ้าดูการเจรจาสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทุกคนต่างรู้ดีว่าลาวจะไม่ยอมถอยหลังกลับไปสู่จุดที่เคยถูกข่มเหงอีกต่อไป และเส้นพรมแดนที่เคยถูกละเมิด จะได้รับการคุ้มครองด้วยจิตวิญญาณของทหารที่สู้เพื่อศักดิ์ศรีของชาติอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ปฏิบัติการเอาคืนที่สาสมในครั้งนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่ชัยชนะในสนามรบ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางความคิดและอำนาจอธิปไตยของลาวต่อสายตาโลก ความพ่ายแพ้ของฮุนเซน และความย่อยยับของกองทัพกัมพูชา คือเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังที่สุดว่า ผู้นำที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ย่อมต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้าสลด และความยุติธรรมที่มาช้า ก็ยังคงเป็นความยุติธรรมเสมอ เมื่อพญานาคแห่งแม่น้ำโขงได้สำแดงฤทธิเดชให้เห็นแล้วว่า ใครก็ตามที่บังอาจรุกล้ำและทำร้ายลูกหลานของดินแดนแห่งนี้ จะต้องได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดและจดจำไปชั่วลูกชั่วหลาน ปิดฉากการล้างแค้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยความภาคภูมิใจของคนลาวทั้งชาติ ที่สามารถทวงคืนทุกสิ่งที่สูญเสียไป กลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสง่างามที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของเอเชีย